สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องครัวพี่มินค่ะ เมนูวันนี้ ยำปลากระป๋องค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มินค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ปลากระป๋อง2กระป๋อง ผักชีใบเลื่อย3ต้น ต้นหอม3ต้น ผักชีไทย1ต้น หอมแดง5หัว ตะไคร้2ต้น เครื่องปรุงค่ะ พริกสุก10เม็ด มะนาว2ลูก น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลทรายค่ะ ล้างผักทุกอย่างให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำผักที่ล้างไว้เตรียมมาหั่นค่ะ หั่นหรือซอยนี่แหละค่ะ ผักชีใบเลื่อยกับผักชีไทย ซอยพอหยาบๆพอค่ะ ต้นหอมซอยพอหยาบๆเช่นกันค่ะ ตะไคร้ซอยละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งอะค่ะ ซอยละเอียดจะทำให้เราทานง่ายๆค่ะ หอมแดงซอยพอหยาบๆค่ะ มะนาวหั่นเป็นชิ้นไว้ค่ะ พริกแดงหั่นชิ้นเล็กๆพอค่ะ จากนั้นแกะปลากระป๋องเตรียมใส่จานไว้ค่ะ เราไปเตรียมน้ำยำกันเลยค่ะ บีบน้ำมะนาวลงไปในถ้วยพริกที่หั่นไว้ค่ะ เติมน้ำปลาลงไป2ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ผงชูรสนิดหน่อย คนให้เข้ากันค่ะ คนให้ละลายค่ะ เติมน้ำตาลลงไปแค่ปลายช้อนพอนะคะ เมนูนี้จะไม่หวานค่ะ ชิมดูรสก่อนค่ะ ถ้ายังไม่ใช่ก็ปรุงให้ได้ตามรสที่เราชอบค่ะ จากนั้นนำผักไปโรยลงบนปลากระป๋องค่ะ โรยให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนำน้ำยำราดลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ